Infinix Note 12 Pro เปิดราคา 7,999 บาท ราคานี้ในท้องตลาดถือว่าซื้อง่ายขายคล่อง แล้วเขาก็เคลมตัวเองว่าเป็นมือถือรุ่นแรกที่มากับ Helio G99 กล้องหลัง 108 ล้าน ส่วนสเปคอื่นๆเนี่ยให้แรมมาถึง 8 GB Storage 256 GB เพิ่มหน่วยความจำภายนอกได้ 2 TB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 33 วัตต์ จอใหญ่ 6.7 นิ้วด้วยนะ แต่ต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ได้มากับ 5G เป็นมือถือ 4G แต่สำหรับบางคนเขาไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องเชื่อมต่อเร็วขนาดนั้น เพราะ 4G ก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้ว ดีไซน์ตัวนี้ก็จะมาแบบเรียบเลยนะ ไม่ได้หวือหวาอะไร ฝาหลังจะมาเป็นพื้นผิวแบบด้านจับเนี่ยติดลายนิ้วมือได้ยากนะครับ แต่ในส่วนของโมดูลกล้องตรงนี้จะมีพื้นผิวแบบเงาก่อนนะ แล้วก็เป็นโมดูลที่ยกตัวขึ้นมาชัดเจน ข้างในมาด้วยกัน 3 เลน แล้วก็ข้างนอกโมดูลจะมีแฟลช LED มาให้ ด้านขวาจะมี fingerprint scan นะเป็นปุ่ม power ด้วย แล้วก็ปุ่มปรับเสียง ด้านซ้ายจะเป็นตำแหน่งของถาดซิม ด้านบนไม่มีอะไรครับ ด้านล่างก็จะมี audio jack 3.5 ไมโครโฟน พอร์ตชาร์จ Type C แล้วก็ลำโพงนะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์หน้าจอตัวนี้เนี่ยมากับดีไซน์ water drop ถ้าเกิดพื้นหลังสีดำแบบนี้จะไม่เห็นอะไรนะ สีเข้มนะครับ แต่พอเราชัก control panel ออกมาที่เป็นพื้นหลังสีขาวเนี่ยจะเห็นชัดเจนว่าติ่งค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ส่วนเรื่องความดังเสียงนะ เดี๋ยวโอจะลองเปิดเพลงให้ฟังโดยที่ระยะเป็นระยะแบบปกติ อันนี้เปิดความดังสุดเลยนะครับ ถือว่าโอมองว่าก็ดังฟังชัดนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีในเรื่องของเบสอะไร จะเป็นเสียงกว้างๆ ภายในกล่องก็จะพบกับเคสใสนะครับ แกะออกมาก็เป็นแบบนิ่มนะ สามารถบิดงอได้เลย แล้วก็จะมีเงินมาให้ด้วยนะ แต่ไม่ใช่เงินจริงครับ จะเป็น Welcome Card แล้วก็มีคู่มือการใช้งาน 2 เล่มแบบนี้ แล้วก็จะมีสายชาร์จครับ เป็น A to C นะ ด้านในสังเกตดีๆมันจะมีสีส้มด้วยนะแล้วก็จะเป็นเข็มสำหรับแกะถาดซิมนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาขนาดค่อนข้างใหญ่ถ้าเทียบกับฝ่ามือ แล้วก็ขาที่ให้มาเป็นขากลม เอาละครับในกล่องไม่มีหูฟังมาให้ แต่ต้องบอกว่า Audio Jack 3.5 มา มันก็ mass นิดนึงในการหาอุปกรณ์อย่างเช่นหูฟังในท้องตลาดทั่วๆไป อันนี้ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ต่อมามาเข้าในเรื่องของหน้าจอ หน้าจอเป็นอะไรที่หน้ากล่องเขาก็เคลมมาเลยว่าเป็นหน้าจอ AMOLED นะครับ แต่เขาก็วงเล็บสเปคด้วยว่าเป็น LTPS ในเรื่องของสีสันเนี่ยโอ๊ตใช้มาแล้วระยะหนึ่งพบว่ามันก็มีความสดใสดีนะ ทัชสกรีนเนี่ยก็ตอบสนองได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ขนาดหน้าจอก็ 6.7 นิ้วใหญ่เต็มตาเลยทีเดียว ถึงแม้จะมากับติ่งหยดน้ำแต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาในการใช้งานนะครับ ถ้าเกิดใครคิดว่ามันกวนใจก็หาวอลเปเปอร์สีดำๆอย่างที่โอ๊ตบอกไปตอนต้นนะ แล้วก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าหน้าจอที่เขาให้มาวัสดุเนี่ยมันมีการป้องกันก็คือเขาติดฟิล์มมาให้แล้วจากในกล่องเลย แล้วก็ตัวหน้าจอเองของเขาเนี่ยก็เป็น Gorilla Glass 3 นะครับก็กันรอยขีดข่วนได้ในระดับหนึ่ง จอเนี่ยโอเสียดายอยู่เรื่องหนึ่งนะครับเขาให้จอ 60 Hz มา ถ้าเกิดขยับไป 90 Hz หรือ 120 Hz เนี่ยก็จะได้รับประสบการณ์ที่ลื่นไหลของ Android 12 ในเรื่องของ motion นะ แต่ว่าตัวนี้ถ้าเกิดไม่ได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับ 90 Hz หรือ 120 Hz มาก่อน ก็สามารถใช้งานได้ครับ ไม่ได้มีผลอะไร หน้าตา UI ของเขาจะงงๆนิดนึงนะคะ เพราะโอ๊ตอาจจะไม่ได้คุ้นเคยอ่ะ มันก็จะมีในเรื่องของการสร้างโฟลเดอร์อะไรอย่างเงี้ยมาให้เลยนะ เนี่ย มันก็จะงงนิดนึง แต่ว่าวิธีที่โอ๊ตคิดรู้สึกว่าใช้แล้วไงก็ save แน่นอนคือลากขึ้นมาด้านบน และทุกแอปที่เราโหลดเนี่ยจะอยู่ที่หน้านี้หมดเลย จะหาได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยก็จะมีแอปที่เขาเนี่ยมาเฉพาะเลยอย่าง Palm Store เนี่ยมันจะคล้ายๆกับ Google Play Store เขามีมาให้ทั้ง 2 อย่างเลยนะ แต่ใน Palm เนี่ยก็จะเป็นแอปที่เขาเนี่ยแนะนำมาให้อะไรประมาณนี้นะครับ Control Panel เนี่ยหน้าตาไอคอนก็ดูไม่ยากนะครับ อะไรเป็นอะไรสามารถดูได้เลยเครื่องบินDark Theme iCare หรือว่าจะเปิดปิด Wi-Fi Location อะไรอย่างเงี้ยสามารถทำได้ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ เราสามารถลากนิ้วจากด้านข้างนี่พอจอสั่นนิดนึงเนี่ยมันก็จะมี pop up ขึ้นมานะ ซึ่ง pop up ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเมนูลัดอย่างเช่นบันทึกหน้าจอสแกน QR code หรือจะเพิ่มแอปพลิเคชันที่ใช้ประจำประจำก็ได้ ซึ่งเราสามารถเปิดไปแบบลักษณะ pop up ได้นะครับ แล้วก็ลากไปลากมาโอจะลองดูว่าเปิดได้สูงสุดกี่ pop up ได้ pop up เดียวแต่ว่าเป็นสลับนะ อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดในเรื่องส่วนตรงนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูอีกนิดนึงว่า OS ของเขามีชื่อว่าอะไรนะ ชื่อว่า XOS นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน10.6 แล้ว แล้วก็ base ของเขาเนี่ยรันมากับ Android 12 นะครับ มาลง detail กล้องกันสักนิดนึงนะครับ กล้องหลังเนี่ยเป็นแบบ Triple Camera แต่ไม่มีระยะ Ultra Wide มาให้ เลนส์หลักเนี่ยเป็นเลนส์ wide ความละเอียด 108 ล้านมากับอีก 2 เลนส์ก็คือ Depth Sensor แล้วก็ Macro ความละเอียดเท่ากันที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับ เลนส์เนี่ยโอบอกเลยว่ามันเหมือนเราได้เลนส์แบบ fix มา ดังนั้นมีระยะเดียว ถ้าจะซูมจะเก็บภาพมุมกว้างเราต้องใช้ระยะการเดินถอยเอานะครับเป็นแบบ manual ความสามารถหรือฟีเจอร์กล้องเนี่ยก็มีหลากหลายนะครับ แต่เข้ามาหน้าแรกเมนูก็จะเป็นแบบพื้นฐานก่อน ก็คือจะมีการทำ short film วิดีโอ AI Cam Beauty Portrait แล้วก็ Super Night ส่วนเมนูลับเนี่ยมีนะครับ โดยที่เราจะต้องกดลูกศรเห็นไหมขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีเมนูเสริมจากที่เราดูเมื่อกี้นะ ก็จะมี AR Shot Short Video Slow Motion Mode Pro Panorama อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ กลับมาที่ กล้องหลักก่อน จะใช้ชื่อว่า AI Cam นะในรุ่นนี้นะครับ ด้านบนสามารถเปิดได้เพิ่มเติมเช่นเปิด HDR นะครับ หรือว่าจะถ่ายความละเอียดสูง 108 ล้านเนี่ยต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็สัดส่วนภาพครับสามารถปรับได้ แล้วก็จะมีฟิลเตอร์มาให้ครับ ฟิลเตอร์ก็มีมาให้หลากหลายทีเดียว งานวิดีโอนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถปรับความละเอียดได้สูงสุดถึง 2K 30 เฟรมครับ และก็สามารถเปิดเพิ่มเติมได้อันนี้เป็น Beauty นะ พอเราเปิดโหมด Beauty นะ จะถูกลดความละเอียดลงมาที่ 720p 30 เฟรมครับ เช่นเดียวกันกับการถ่ายคนแล้วก็เบลอฉากหลังนะ ในวิดีโอเนี่ย ความละเอียดจะถูกลดลงมาที่ 720p 30 เฟรม ส่วนใน Beauty Mode เนี่ยนะครับ ก็จะมีการเพิ่มเติมนอกจากการเบลอแล้วเนี่ย เรายังสามารถเข้าไปปรับแต่ง Beauty ในส่วนต่างๆ ก็จะมี AI Smart Body หรือจะปรับเป็นเฉพาะจุดก็ได้ เอว หน้า ไหล่สะโพก ก้น อะไรอย่างเงี้ย ปรับได้หมดเลยขาเรียวขายาวนะครับในส่วนของ Beauty เนี่ยก็สามารถปรับในเรื่องของผิวเนี่ยได้เลย โครงหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะครับโอ๊ตจะมาสรุปเรื่องแบตเตอรี่ก่อนเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยโอ๊ตเอาออกไปข้างนอกไปถ่ายภาพนิ่งถ่ายวิดีโอจนแบตเตอรี่ลดลงมาเหลือที่ 19% ครับแล้วโอ๊ตก็ชาร์จกลับเข้าไปใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 10 นาทีนะแบตเตอรี่เนี่ยก็เพิ่มมาที่ 35% ถ้าคิดเล่นๆเนี่ย10 นาทีที่โอ๊ตชาร์จไปเนี่ยก็ขึ้นมาประมาณ 16% นั่นเองนะครับ ในกรณีที่เราใช้งานจริงเนี่ยมันก็สามารถติ้งต่างได้ว่าถ้าเกิดเราชาร์จไปประมาณครึ่งชั่วโมงการันตีแบตแล้วแหละว่าอย่างน้อยๆต้องขึ้นมาที่ 30% นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณมีระยะเวลาอันจำกัดนะที่แบตเตอรี่มันหมดเนี่ยเราสามารถชาร์จกลับเข้าไปในระยะเวลาอันรวดเร็วเพื่อใช้งานต่อไปได้ถึงแม้ว่าเขาจะเคลมมาที่ 33 วัตต์ก็ตามแต่ความเร็วระดับนี้โอ้ก็ถือว่าเร็วแล้วนะครับ สำหรับการเล่นเกมและ performance นะครับก็ตัวนี้เนี่ยเป็น Helio G99 มากับชิปกราฟิก Mali G57 อันนั้นก็จะเป็นชิประดับกลางๆที่เล่นเกมได้กลางๆนะครับแล้วก็ ROV เนี่ยโอ๊ตปรับกราฟิกเป็นระดับ High นะครับแล้วก็ Frame Rate High เลยตัวนี้เล่นได้เลยนะ60 เฟรมเล่นได้ลื่นๆมีแกว่งๆ59 60 ประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้กวนใจอะไรแต่กราฟิกเนี่ยโอ๊ตก็ไม่ได้ปรับแบบละเอียดยิบนะเป็นแค่ระดับแบบ HD High แบบปกตินะครับก็เล่นได้ครับส่วน Call of Duty นะครับว่าปรับกราฟิกเป็นระดับ Medium แล้วก็ Frame Rate High เข้าไปก็ยังสามารถเล่นได้นะครับก็ไม่ได้หงุดหงิดอะไรในเรื่อง Touching เนี่ยเกมนี้น่าจะพอเห็นภาพอะนะมันตอบสนองได้ค่อนข้างโอเคทีเดียวนะครับแล้วก็เล็งยิงเดินยิงอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถ kill ได้ก็ได้ MVP ด้วยนะเกมนี้แอบขิงนิดนึงละกัน สุดท้ายครับ PUBG ในโหมด Arena นะครับกราฟิกที่โอ๊ตปรับเนี่ยก็เป็นระดับเริ่มต้นที่เขาแนะนำมาเลยก็คือ Medium ทั้งคู่นะก็สามารถเล่นได้นะครับโหมด Arena นี้เนี่ยเข้าไป Touching ถือว่าตอบสนองโอเคเหมือนกับ Call of Duty แต่ในเรื่องของความ smooth ของภาพเนี่ยโอ๊ตมองว่ามันแอบไม่ได้ smooth ขนาดนั้นนะเพราะว่าด้วยอาจจะเป็นชิปกราฟิกของเขาที่มีจำกัดด้วยนะครับในเรื่องประสิทธิภาพมันก็เลยไม่ได้ smooth แบบลื่นไหลเหมือนกับที่เราเคยเจอมากับรุ่นอื่นๆที่ท็อปกว่านี้มาสรุปกันนะครับภาพรวมของ Infinix Note 12 Pro ตัวนี้เป็นยังไงต้องบอกว่าเฮ้ย 7,999 บาทเขาก็ทำมาได้ดีนะหน้าจอใหญ่เป็นหน้าจอ AMOLED สีสันสดใสสามารถพิมพ์ได้2มือแสงก็สู้ได้ในสภาพ outdoor นะครับแล้วก็การเล่นเกมเนี่ยถือว่าสามารถเล่นได้แต่อย่าไปคาดหวังมากเพราะว่ามันเป็นชิประดับกลางๆที่มากับชิปกราฟิกระดับกลางๆด้วยนะก็คือเล่นได้เพลินๆแต่ว่าถ้าเล่นแบบจริงจังแบบสายโปรเกมเมอร์ก็อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นแต่เล่นได้นะครับอย่างที่โอ๊ตลองให้ดูส่วนการเชื่อมต่อตัวนี้ รองรับ 4G เท่านั้น ถ้าเกิดใครแบบมีความกังวลว่าอยากจะไป 5G เขามีรุ่น 5G ด้วย ราคาก็จะบวกเพิ่มไป แต่อันเนี้ยไม่บวกเพิ่มสำหรับ 4G ราคานี้โอถือว่าโอเคแล้ว แล้วก็การเชื่อมต่อไร้สายอย่าง Wi-Fi เนี่ยก็เป็นมาตรฐาน AC นะ ยังไม่เป็น Wi-Fi 6 นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ